โอ้ย โอ้ย ละนอนนอ เอาล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าสมัยสุมานีสองปัญหาโลกาโลกไหววันอัศจรรย์แต่เดือดร้อนคนเฮานั้นย้อนเดินกองมีแต่เรื่องเดือดร้อนกันทุกที ไปหมดยมพิบาลพาเพิ่นจดบัญชีสิแลนนี้บ่มีใด ความที่หมายเข้ามาไกล เรื่องโลกภัยเข้ามาพา องค์พระธรรมเพิ่นบอกว่าเกินปลายพุทธการฟ้าฝนลงเปียงเปียงสิมาล่างเมียงมัวคน ละคนสิกองไตข้างกลางคืนนอนเมาเมื่อเหลือแต่นอ เหลือแต่ไม่แก่นหล่อนสิพ่อได้ว่าลำแยงแรงกะแรงแดดฮ้อนปานจุดจีไฟเผา เอิ้นสิเผาเบิดเมืองสิบ่เหลือยังข้างเฮามาพากันสร้างถือศีลธรรมให้มันเที่ยงบ่ เอียงขวาและซ้ายถือศีลสร้างซอยกันคันลูกเมียว่านั้นก็ให้อยู่เทียมผัว ผัวกับผัวเทียมเมียอย่าแล่นหา ชายสู่จังสิมีคู่คำองค์พระธรรมสิอยู่ซอยคอยเบิ่งเด้อ คอยเบิ่งคนโมนีเมื่อหน้าสิพองใส โอ้ องค์พระธรรมจำใจจะล้างโลก ด้วยความโกรธมนุษย์เราชอบมุสา ทั้งกิเลสตัณหา อยากช้าว่าความปัญญาเบาองค์ต้องเป่าล้างโลกเกิดคนตาย ไผผู้ถือศีลตั้งฟังเด้อสิข้างอยู่อยู่โพสีงาน้อยสิโอมต้องเข้าห่วมกันโลกสิขาดสะบั้นเข้ามาห่วมโพสี เหลือโพสีของเฮาบอนเบิ่นนอนยัง คนสิพากันกัง บารมีเขาสนห่ม ห่มโพสีใหญ่กว้างแปดแสนล้านสี่หมื่นว่าว่ากะว่าบ่น้อย ว่ากะว่าบ่น้อยพันหนึ่งคนมองเห็นให้อยากเห็นในฟังเด้อบอนเมื่อนอนยังสองพันห้าสี่เดือนโพกังบารมีบอนยังอยู่อยู่เมืองศรีกรฟ้าสยามมาแน่นอนเพิ่นสิมากวดต้อมให้ก็อยู่โพสี บอนบาสีของเฮาเพิ่นอวยมาเทียมสร้างผู้เพิ่นมีน้ำสร้างเอราวัณผู้สร้างใหญ่เพิ่นสิมาส่องเยี่ยมน้ำเจ้านอพุทโธ โอ องค์พระนารายณ์นาคาประดับยศให้โชคลาภ ลูกขอกราบขอพรประดับสี ด้วยเจตจำนงขององค์พระบารมีให้สตรีหญิงชายไกลห่างหลีกคน ภัย ไปผู้ฟังลำลองของเดชาผู้ลำอ่อยราชการใหญ่น้อยให้หนีพ้นแม่นห่างไพ ไพ่สิมาเกือกลัวมีหามัวเด้อคุณเนืองกิเลสหนามันสิมาเป็นต้นมังขอบควงเงินเจ้าสองไพ่สิมาถึงเจ้าคือนาคีแม่นางใหญ่ ไหลกันมาทั่วข้าเราทำข้าเมียนมัวคน สามพี่น้องเอ๋ยคนสิพากันห้องเทิงลมใหญ่มันหมุน มันสิหมุนเบิดเมืองสิบ่เหลือ ยังข้างมันสิบ่เหลือกลางโลกคุมคุมอยู่บ่นอ สี่ไฟมาไล่ของใหม่ยังเหลือข้างอยู่บ่นอ หาธรณีกากย่อแผ่นดินลม เป็นผงบอนในมันเป็นผงพวกมัวคนสิตายเกียง สาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมขอพรซอยคนฟัง ไอ้ผู้มาฟังลำไม่อยู่ดีหายหอนองค์มาสีผู้เปิ้นมาบนผ่อนลูกวันท่าเขาขอความ ความโหสีงาน อย แล้วพา เขา สู่ นิพพานโอยเดนโน โอยโน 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 เอยนา พระคุณของแม่อยากแค่เปียปาน แม่ทุกแม่ ทรมานแม่สงสารเลี้ยงเพียงดวงใจ